ไงธรรมราช ออกมาคุยกันหน่อยดิ เก่งในโซเชียลอย่างเดียวมึงอะ ถ่ายเลย ถ่ายเลย มันต้องมีความสำคัญขนาดที่ตำรวจต้องอารักขาแบบนี้เหรอครับ ไม่ ผมเป็นเจ้าทุกข์ ผมผู้เสียหายนะ ไม่ แต่ที่ทำแบบนี้มันสองมาตรฐานนะ ถ้าเกิดว่าผู้ต้องหาคนอื่นมาก็กินที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับ ผมไปอยู่บันไดพวกพี่ก็ปิด พี่ก็พยายามคุกคามสื่อไม่ให้ถ่าย
โอ้ แอดมินกูนี่เก่งนะคุณค่ะ เอาหน้านี่เก่งหรอ เออ เอาหน่อย เก่งเลยคุณเลยอะ ที่ทำเลย
แค่คุณทำแบบนี้ก็สองมาตรฐานแล้วนะครับคุณตำรวจ คุณจะมาห้ามประชาชนไม่ให้ไปฉี่เหรอฮะ คุณต้องไล่ผมตามภาษาเหรอฮะ เพื่อให้คนพวกนี้เหรอครับ มันไม่ถูกเรื่องนะ ผมบอกเลย ผมมีเกียรติพอครับ ผมเดินไปเข้าห้องน้ำ ขอโทษนะฮะ อย่าโดนตัวผมนะ
ไม่ ไม่ ไม่
อะไร
ปล่อย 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 ปล่อย
ทำไมเข้าไม่ได้ บอกผมสิ ทำไมอ่ะ เป็นทำไมถึงไม่ได้ครับ คุณตอบดิ คุณถ่ายอะไรผมครับ
นะครับ